แต่ก็อาจจะไม่แน่นะ <laughs> เพราะว่ารอยจานอยู่ในนี้อยู่แล้วตอนจาน
พี่อย่าอยากแกะ แก
ก็เขาบอกว่าตอนกรรมการตรวจก็แกะเหมือนกันนะขี้ออกเหมือนกัน ตอนกรรมการตรวจอ่ะเขาเขาก็แกะเขาก็เคี่ยวกันแต่แต่เราไม่มีไม้ม้วนนี่ดิ
อ๋อมีคนตรวจเหรอ อ๋อไม่เป็นไร
แต่เราก็แค่หาไม้ให้ทรงนี้มาม้วน อุตส่าห์ได้มาแบบไม่เลี่ยมแล้วเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ตอนที่ได้มาตั้งใจคิดว่า <laughs> ขนาดตอนพี่โอ๊ตถามพี่ยังบอกว่า ยังไม่อยากเปิดราคาอยากเอามาแกะ ผมจะดื้อไหมเนี่ย ลองดูนะ <laughs> ขออนุญาตหลวงปู่นะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนถ้าแกะไม่ยากผมขอดูเคลียร์ดูก่อนว่าออกไหม แบบ หลายทบเหมือนกันเนี่ย
เอาเน็ต
หลวงเดี๋ยวก่อนนะหลวงปู่เป็นคนม้วนเองทุกทุกองค์เลยเหรอครับหรือว่าหลวงปู่ จาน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 ไว้แล้วมีลูกศิษย์หรือคนช่วยม้วน เพราะว่าถ้าเกิดพี่พีรพงศ์บอกว่าอธิษฐานจิตแล้วมันคล้ายก็แสดงว่าหลวงปู่ต้องม้วนเอง แต่ส่วนตัวผม คิดว่าถ้ามีเป็นพันๆองค์หลวงปู่ไม่น่าม้วนเอง <laughs> คิดเองแค่แค่คิดเฉยๆครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะจานจานจานหลวงปู่ท่านจานเสร็จก็น่าจะ เออแต่ก็อาจจะม้วนเองก็ได้นะ นั่งขนาดหลวงปู่ศิลายังค่อยๆทำเองทุกองค์เลย แต่หลวงปู่โตเราพี่ไม่ทันไง แต่อย่างหลวงปู่ศิลาท่าน ท่านเห็นนั่งบนม้วนม้วนม้วนพวกพระอาจารย์ แจ้พระอาจารย์ดิเรก ยากอยู่ <laughs> เพราะว่าผมก็สงสัยอีกอย่างนะมีแบบลูกค้ามาถามผมมาอย่างยันดวง ผมแบบเป็น เป็นคนที่สงสัยนิดนึงแต่แบบพอเป็นพระแล้วแบบมันพิสูจน์ยากถ้าเป็นอย่างอื่นนะผมพิสูจน์ไปแล้ว อย่างยันดวงลูกค้ามาถามผมว่าแบบในตะกรุดยันดวงมีทุกองค์มี ในตะกรุดมีจานไหม ผมก็ตอบไม่ถูกเพราะผมไม่เคยเห็นเอง แต่แต่อันเนี้ยอ่ะเคยเคยไปเห็นน่าจะน่าจะพี่อันโอกิอ่ะ เขาเคยแกะออกแล้วก็ขี้ตะกรุดของยันดวงออก ข้างในตะกรุดยันดวงเป็นยันนะอ่ามีจานยันนะไว้อันนี้ผมก็เลยโอเครู้ข้อมูลแล้วมีคนเคย <laughs> แต่ก็เลยอยากรู้ว่าจะเป็นทุกองค์ไหม <laughs> ก็แอบสงสัยอยู่แต่อันนี้ต้องต้องต้องแกะทุกพระเลยอันนี้ก็เกิน ยากเกินไปไงถ้าเกิดจะจะไปขี้ตะกรุดในในพระ แต่ตะกรุดอันนี้ก็เลยแบบ แน่น่า น่าจริงๆผมลองขยับขยับนะนะ พี่ครับผมแกฟังผมแกอืมครับผมใช่ใช่ครับขอบคุณนะครับพี่พี่ผม เนี่ย อืม ออกไหมนะหลวงปู่ขอโทษนะครับ แต่ผมว่ามีพี่ๆก็อยาก <laughs> อยากดูไหม ขอขอลองดูหน่อย พี่ออกเลยนะ ไม่เป็นไร อยู่กับเราเอง โอ้ โอ้ อ่ะ ผมขออนุญาตหลวงปู่ <laughs> ผมขอลองขี้ดูนะครับพี่พี่ ผมอยากฉีกนะ เรารู้กันอยู่ประมาณสี่สิบคน นี่ ไม่ยากไม่ยากผมว่าผมม้วนกลับคืนได้ไม่ยาก ไม่ไม่ไม่ยากมากครับ
แต่ขายได้
จะถือว่าเราดื้อไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เราลูกค้าห้ามแล้ว เอาจริง <laughs> เคยขาย อยากเห็นนะถ้าอ่าถ้าแกะไปไม่มีรอยจานนี่คือ มีไหมมีอะไรยังไหมแป๊บนึงนะครับขอดูก่อน เอ้ยมีครับมีนี่เห็นแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่โหสวย เห็นสีโลหะ อืม นี่ <laughs> พี่เพเตอร์บอก เฮ้ยผมก็มีคนบอกผมว่ากรรมการตรวจตะกรุดเขาก็ขี้นะครับพี่ผมก็เลย คิดว่าเราขี้ได้เหมือนกันแหละ นี่ครับ เนี่ยเพราะเขาก็ต้องขี้ออกมาเพื่อดูรอยจานว่าชัวร์ไหมว่าเป็นลายมือหลวงปู่ครับหรือเราจะแค่นี้แหละ <laughs> แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอีกนิดเดียวเองนะ <laughs> หรือว่าแค่นี้ก็พอแล้ว
ให้ให้
ม้วนกลับฮะ
ว่าเต็มแผ่นไหม
อีกนิดฮะ
ให้เต็มออกมาหมดเลย
อีกนิดโหแอดมินมันได้แค่นี้แหละแต่ค่อยกลัว
อ๋อหนูอยากเห็นเต็มแผ่นเลย
แอดมินผมก็อยู่ พี่เราดูกันดีกว่าครับนี่ มีจานจริงๆครับแท้แน่นอนโอ้โหผมแกะแค่นี้แหละ แต่ลายมือหลวงปู่ผม ผมดูออกครับว่าเป็นยังไงดีผมมีพยันเยอะมากที่ ที่เป็นรอยจานหลวงปู่ เดี๋ยวขอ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 ซูมออกก่อน ลุ้นลุ้นลุ้น เดี๋ยวพี่อยากให้ไปต่อหรือว่า <laughs> ให้ผมม้วนเก็บดีกว่า แต่ก็ แต่ก็ถ้าไปต่อจะได้เห็นว่าทั้งหมดเป็น ยันอะไรนะมันถ่ายรูปไว้ ไหนๆก็มาแล้วครับ ไหนๆก็มาแล้วครับ <laughs> เราไป เอ้ยเอ้ย ไม่ลั่นไม่ลั่นหลวงปู่ช่วยผมด้วยครับหลวงปู่ไปละ เราเป็นการ ทำให้คนรู้ว่าสายหลวงปู่โต๊ะ สิ่งที่ทำให้แข็งแกร่งคือความ ชัดเจนเนี่ยแหละครับ อือหือ ก่อนนะ ไม่เห็นอะไรเลย ยันอะไรอ่ะ ยันอะไรอ่ะ <laughs> ที่เพนที่พี่เฟนเดอร์บอกโหพอพี่บอกโอ้โห ผมจะซื้ออยู่แล้ว <laughs> ผมจะซื้ออยู่แล้วมาขี้ก่อน ไม่เป็นไรครับผมว่าพุทธ ผมว่า พุทธคุณไม่ไม่หายอ่ะ พอเข้าใจว่าจานน่าจะอยู่ หลวงปู่น่าจะลงตอนจานไว้แล้วครับแล้วเราแค่เอามาใช้ต่อ มองไม่ออกครับว่ายันอะไร จะมีจานแน่นอนสบายใจละ แต่แต่ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะผมว่าก็ถือว่าดีกว่าแบบหลายๆหลวงพ่อที่แบบว่าเขาเล่นกันแล้วเขาดูรัก ดูการถักเชือกอันนั้นอ่ะผมพูดตรง <laughs> ส่วนตัวผมไม่ค่อยเชื่อ <laughs> ว่าว่าเขาดูการถักเชือกแล้วเขาแยกออกเลยว่าอันนี้หลวงพ่อนี้อันนี้หลวงพ่อนี้ถักแบบนี้ เพราะผมว่าคล้ายๆมันมันไม่ไม่เสมอไปปะ แต่ของปู่โต๊ะดีหน่อยที่ว่าเขามีปั๊มอยู่ข้างนอก ตอกโค้ดอยู่ข้างนอก จันอะไรนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเก็บดีกว่า <laughs> ผมได้ละแค่นี้นะนี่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  เห็นนะพี่ๆอยู่กับผมสี่สิบกว่าท่านก็ได้เห็น ของแท้ ครับเนี่ยของปู่โต๊ะดีนะตอน ต้องต้องขอบคุณผู้สร้างนะแล้วก็คณะผู้สร้างตอนนั้นที่แบบ รู้ว่า ควรมีการตอกโค้ดแล้วตอกไว้ พวกเราที่มาแบบ มาแบบ เล่นต่อศึกษาเก็บต่อก็เลยเก็บง่ายกันแต่ผมไปยิ่งกัน <laughs> เดี๋ยวผมเอาถ่ายรูปก่อนค่อยม้วนกลับ ไปแล้วผมขายพระต่อดีกว่า ขออนุญาตหลวงปู่นะครับไม่ได้ไม่ได้ล่วงเกินนะอันนี้แบบว่าเราแค่อยาก อยากรู้มีรอยจานจริงๆผมส่งให้พี่ดูอีกทีหนึ่งก่อนเก็บ ให้พี่ดู อันนี้เป็นตะกรุดเนื้อทองแดงหลวงปู่โต๊ะ เราบางท่านก็เรียกว่าตะกรุดสาลิกานะครับปีสองพันห้าร้อยสิบ มาเรามาพิสูจน์รอยจาน จานอะไรอ่ะเดี๋ยว แต่ยันอะไรไม่แน่ใจครับแต่มีจานแน่นอน <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ม้วนเก็บได้อยู่สบาย อันนี้นี่โอเคครับ เรามีองค์หนึ่ง แต่อย่างเงี้ยโอเคเลี่ยมมาแล้ว ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเลี่ยมมาแล้วผมจะไปออกบัตรได้ไหมผมอยากไปออกบัตรอีก